สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมนะครับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย5นะครับสำหรับ EP นี้นะครับนัทจะพาชมรถเก๋ง5ประตูนะครับกับงบราคาประมาณ 300,000 บาทนะครับเป็นรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นรถคันนี้เลยนะครับ Ford Fiesta นะครับ 1.5 S Sport ปี 2017 เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ไมล์น้อยนะครับ 81,000 กิโลเมตรนะครับ สำหรับรถใหม่ป้ายแดงรุ่นนี้นะครับออกห้างมาที่ 699,000 บาทนะครับกับราคาพิเศษนะครับวันนี้เราขายเพียง 319,000 บาทนะครับซื้อเจ้า Ford Fiesta คันนี้ไปนะครับลูกค้าประหยัดเงินจากรถใหม่ไปถึง 380,000 บาทเลยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับลูกค้าประวัติดีนะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับสามารถเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง 84 เดือนนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ รถของเรานะครับได้มีการตรวจสภาพนะครับ INSPECTION นะครับจากบริษัทวันดูคานะครับรับประกันตัวถังโครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนัดจะพาชมนะครับออปชันของเจ้า Ford Fiesta 1.5 S Sport คันนี้นะครับ ว่าออปชันด้านนอกและด้านในนะครับมีอะไรบ้างนะครับและรถสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามนัดไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวนัดจะพาชมนะครับออปชันด้านนอกกันก่อนนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับด้านกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งสีดำนะครับตัดขอบนะครับกระจังหน้านะครับสีแดงนะครับ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับระบบไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ โลโก้ Ford นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สภาพสวยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้สีเดิมนะครับ ถัดมานะครับด้านข้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กกันบ้างนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กนะครับอัลลอย15 นิ้วนะครับแม็กสีดำนะครับมาพร้อมยางโอตานินะครับปี 2020 นะครับสภาพแม็กสภาพยางนะครับยังใช้ได้อีกหลายปีนะครับแม็กไม่มีรอยนะครับ แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะครับระบบเบรกนะครับ ABS นะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับ ถัดมานะครับตัวกระจกมองข้างนะครับเป็นสีแดงนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับแบบ LED นะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้านะครับ ถัดมานะครับคันนี้ตกแต่งด้วยนะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับของ Ford Fiesta ตรงรุ่นนะครับ หลังคานะครับตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงนะครับคาดด้วยสติกเกอร์สีแดงเลยนะครับ มือเปิดนะครับด้านนอกนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ประตูนะครับฝั่งคนขับนะครับมีปุ่มกดปลดล็อกล็อกรถนะครับ ไม่ต้องใช้รีโมทก็ได้นะครับลูกค้าสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับ คิ้วประตูนะครับ ขอบกระจกนะครับตรงนี้นะครับด้านนอกตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมนะครับ ด้านนอกก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายนะครับมาพร้อมสปอยเลอร์สีเดียวกันกับตัวรถนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับตกแต่งด้วยสติกเกอร์สีแดงนะครับ ด้านกันชนหลังนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับลิ้นกันชนหลังนะครับเป็นพลาสติกสีดำนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์นะครับกะระยะขนาดถอย4ตำแหน่งนะครับไฟตัดหมอกหลังนะครับ รุ่นนี้นะครับ 1.5 S Sport นะครับเครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับรองรับระบบน้ำมันนะครับเชื้อเพลิง E85 ได้นะครับ สภาพสวยปีใหม่นะครับ ไมล์น้อยนะครับ 87,000 นะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชันด้านในกันต่อนะครับ คันนี้นะครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับตกแต่งด้วยนะครับ เบาะหนังกึ่งผ้านะครับ เตือนตะเข็บได้นะครับสีขาวนะครับ สภาพเบาะด้านหลังนะครับสภาพดีนะครับไม่มีรอยนะครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับไม่ช้ำนะครับ เบาะคนนั่งนะครับด้านหน้านะครับ สภาพสวยนะครับเดิมโรงงานนะครับ ภายในใหม่นะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อนะครับ เรามาดูออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อนะครับเริ่มจากเบาะนะครับเบาะคนขับนะครับปรับสูงต่ำได้นะครับด้วยการโยกขึ้นโยกลงนะครับ เบาะเดิมนะครับไม่มีรอยนะครับสภาพดีนะครับถัดมาด้านบนนะครับพวงมาลัยนะครับหุ้มด้วยหนังนะครับ มาพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับลูกค้าสามารถรับสายโทรศัพท์นะครับวางสายโทรศัพท์นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับได้ตรงพวงมาลัยเลยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ กุญแจรีโมทนะครับคันนี้2ชุดนะครับ เป็น 1.5 S Sport นะครับ Start Engine นะครับ สภาพเครื่องดีนะครับ ไฟไม่โชว์นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 81,554 กิโลเมตรนะครับ ถัดมานะครับด้านเครื่องเล่นนะครับมาพร้อมนะครับ วิทยุ CD นะครับ AUX นะครับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับบลูทูธแบบไร้สายนะครับแล้วก็ ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับสำหรับ 1.5 S Sport นะครับ ระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับหัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับสภาพใหม่นะครับด้านในใหม่มากนะครับคันนี้ปี 2017 นะครับราคาไม่แพงนะครับ 319,000 บาทนะครับไมล์แท้ 81,500 กิโลเมตรรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเอกสารครบนะครับกุญแจ 2 ชุดเลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะครับรีบเลยนะครับมีแค่คันเดียวนะครับ 319,000 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับสามารถนัดดูรถนะครับหรือมาทดลองขับกับผมนะครับได้ที่ตลาดรถกลางคืนนะครับศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ของเราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามนะครับได้ที่เบอร์ผมด้านล่างนี้เลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆของทางโชว์รูมเรานะครับและติดตามนัดได้ใน EP หน้านะครับว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับนัดขอตัวลาไปก่อนและพบกับนัดได้ใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ